ชุมชนแชมเปี้ยนของเราวันนี้ครับ ผมฮึมพงพันธ์จะพาทุกท่านไปชมคาเฟ่สวนละมุด 100 ปี จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กันที่ตำบลคุ้งพยอมจังหวัดราชบุรีครับ เขาบอกว่าที่นี่มีสวนละมุดอายุกว่า 100 ปี จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับหลวงพี่คำนึงนะครับ ซึ่งเป็นเฮดหลักของ ชุมชนคุ้งพยอมเลยนะครับนมัสการหลวงพี่คำนึงครับ
เจริญพรเลยครับ
ครับขออยากทราบความเป็นมาหน่อยครับว่าคาเฟ่สวนละมุด 100 ปีเนี่ยมีที่มายังไงครับ
ก็ต้องเท้าความของประวัติของคุ้งพยอมนะครับ ก็คือนำละมุดเข้ามาปลูกสมัยคุณปู่คุณย่าที่อายุเกิน100 ปีขึ้นไปครับ ก็คือต้นละมุดเนี่ยหลวงพี่เกิดมาหลวงพี่ก็จะเห็นต้นละมุดอยู่เป็น100 ปี
และนี่ก็คือที่มาของคาเฟ่ละมุด 100 ปีนั่นเองครับ ตลาดชุมชนที่ชาวบ้านได้รวบรวมผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับละมุดมากมายไว้ที่นี่ หลวงพี่ท่านบอกกับผมว่าสามารถหาชิมได้ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในคาเฟ่สวนละมุดแล้วครับ เริ่มต้นที่ละมุดก่อนเลยครับ อันนี้ไข่ห่านหรืออะไรฮะ
อันนี้คือละมุดมะกอกเนี่ยครับแต่ลูกเขาใหญ่นะครับ
โอ
ตรงนี้
้
ก็คือเขาคัดไซส์ออกมาว่าตรงนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งของในสวน
อันนี้ 100 ปีไหมครับ
100 ปีครับ
100 ปีครับละมุดเกินร้อย
ใช่ครับ
นี่ผัดไทยละมุด
ครับ
ละมุดอยู่ตรงไหนครับ
ก็คือซอสเราใช้น้ำซอสละมุดเนี่ยครับ
อ๋อใช้ซอสในการผัด
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างเป็นซอสผัดไทยก็จะมี
โอเคครับ ซึ่งแปรรูปมาจากละมุด
ละมุดครับ
เส้นเหนียวนุ่ม
ครับ อย่างหนึ่งก็คือเมี่ยงคำละมุด
เมี่ยงคำละมุด อันนี้เมี่ยงก็ทำจากละมุด
เมี่ยงก็คือเราใช้ละมุดมาเป็นส่วนผสมด้วยครับมากินกับใบชะพูทอดเพิ่มความกรอบของใบชะพู
เมี่ยงคำละมุด
ใช่ครับ
ขออนุญาตทดสอบระบบ100
ครับ
ปี อร่อยครับ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวละมุดครับ
อันนี้
ก๋วยเตี๋ยวละมุดครับมันเป็นยังไงครับหลวงพี่
ก๋วยเตี๋ยวละมุดนะครับก็คือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เราใส่น้ำซุปที่เราตุ๋นกับไก่เนี่ยครับ
ครับ
เราเอาละมุดเข้าไปตุ๋นด้วยเพื่อเอาความหวานจากละมุดออกมาอยู่ในน้ำซุปให้กลมกล่อมเราไม่ต้องใช้น้ำตาลมากมายนะครับ
แล้วก็ไก่ก็จะนุ่ม
บาง ใช่ครับ บางท่านเขาบอกว่า เนื้อละมุดเอาไปต้มมันจะเละไหมเราไม่เละนะครับเนื้อละมุดเราจะ
ไม่เละจริงๆด้วยครับ
แข็งเหมือนเลือด
ละมุดแข็งเหมือนเลือด
แต่พอกินเข้าไปปุ๊บความหวานของละมุดก็ยังคงอยู่แล้วก็แต่คงอยู่ไม่มากไม่เหมือนกินเรากินสดๆแล้วก็จะเป็นมันๆ
ใช่ครับ มัน
ตอนนี้เราก็จะมาที่ร้านร่มละมุดเขาจะมีพวกเมนูส้มตำละมุด
อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์
ใช่ครับที่เรามาต่อยอดเป็น
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเคยไปกินเหมือนกันนะครับเนี่ย
คู่ จะออกหวานๆเพราะว่าหวานจากละมุดแล้วก็ ส้มตำที่เป็นน้ำยำเปรี้ยวๆอยู่ก็ว่ามันก็เข้ากันกับละมุด
นัวมาก กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานครับมาคาเฟ่สวนละมุดวันนี้มากินกาแฟละมุด กาแฟละมุด 100 ปี ดื่มแล้วไม่หลับ 100 ปี ไม่ใช่นะ อันนี้ด้านล่างเป็นเค้ก
ใช่ครับแล้วก็มีเป็นซอสละมุดที่เราราดลง
ด้านบนเป็นละมุด ซอสละมุดใส่เค้ก
ใช่ครับ
อันนี้ดอก
ดอก เข็ม
อ๋อไม่ใช่ดอกละมุด
ดอกเข็มไม่ใช่ดอกละมุดดอกละมุดมันเล็กมากครับ
ลิ้มรสความอร่อยจากเค้กละมุดกันไปแล้วครับ ในวันนี้ชาวบ้านชุมชนคุ้งพยอมยังมีเมนูพิเศษอีกหนึ่งเมนูให้เราได้ลองชิมกันครับ นั่นก็คือขนมถ้วยฟูละมุดครับ วันนี้ทำเป็นครั้งแรกเราก็กินเป็นครั้งแรกเช่นกันอร่อยมากๆเลยครับ นอกจากนี้ภายในยังมีตลาดชุมชนคุ้งพยอม ของขายผลิตผลทางการเกษตรและหัตถกรรมงานฝีมือจากชาวบ้านคุ้งพยอม ท่านใดที่มาเยี่ยมชมที่นี่สามารถช่วยอุดหนุนชาวบ้านเหมือนที่ผมทำก็ได้นะครับ ทุกวันเสาร์ 11 โมงครับ ก็จะมีการแสดงจากชาวบ้านครับ วันนี้เรามีชุดนางรำในชุดรำบูชา สำหรับการแสดงที่คาเฟ่สวนละมุดในวันนี้ครับก็เป็นการแสดงจากชาวบ้านในชุมชนคุ้งพยอมเลยนะครับ คนงามบ้านโป่งสาวงามเมืองราชบุรี สวยงามสมคำล่ำลือมากๆเลยครับ นอกจากนี้เรายังสามารถรับประทานอาหารแล้วก็ชมการแสดงไปพร้อม ๆ กันได้ด้วยเลยครับ ชุมชนคุ้งพยอมครับนอกจากจะปลูกละมุดมากแล้วก็ยังเป็นชุมชนประกอบอาชีพลิเกอีกหลายสิบคณะครับทำให้เวลามีตลาดก็จะมีการแสดงลิเก และมีแม่ยกตามมาเชียร์ด้วยเช่นกันครับ สำหรับท่านใดที่สนใจจะมาท่องเที่ยวเชิงชุมชนนะครับ ที่คาเฟ่สวนละมุด 100 ปีตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีสามารถมาได้เลยนะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 10นาฬิกาถึง 16นาฬิกาสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย